สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมเจ้า Gauntletinterceptor นั่นเองนะเพื่อนนะเป็นโอ้โหแบบเขาเรียกอะไรเป็น Dodge นะครับผมตำรวจนะครับคันที่หลายๆคนรอคอยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมมารีวิวนะครับวันนี้ก็จัดกันไปเลยนั่นเองนะเพื่อนนะก็อย่างแรกนะก็ก่อนที่จะเอ่อมารีวิวนะครับก็จะบอกวิธีการปลดล็อกไปด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้เจ้า Dodge ตำรวจคันนี้นะครับผมคันนี้นี่ไม่ใช่ class Muscle Car นะครับเป็น class Interceptor นั่นเองนะเพื่อนก็คือคลาสของตำรวจนั่นแหละนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมโอเคมาเดี๋ยววิธีปลดล็อกนะครับของรถตำรวจนะครับตอนแรกนะของเพื่อนๆนะจะจะล็อกทั้งสองราคานะครับถ้าเพื่อนๆปลดล็อกแล้วก็จะเหลือราคาเดียวแบบของผมนะครับที่เหลือ สี่ล้านหกหมื่นห้าพัน นะครับราคาแรกนะเพื่อนๆต้องเล่นภารกิจใหม่ของเจ้าวินเซนต์นะครับอ่าอันแรกนะเพื่อนๆก็จะปลดราคาห้าล้านนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นของวินเซนต์จบตอนรอบ final แล้วนะครับก็จะปลดราคาถูกก็คือสี่ล้านนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะก็ง่ายๆเลยนะครับขอแค่เราไปเล่นรหัสภารกิจของวินเซนต์นะครับก็คือตัว V ใน map ตรงนี้นะครับผมแค่เพื่อนๆเล่นนะครับก็อ่าจะได้เลยนะครับผมทั้งรถ Chicken Belt แล้วก็เอ่อ Dodge ตำรวจนะครับผมสามารถปลดล็อกให้ซื้อได้นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมพามารีวิวกันก่อนอันนี้คือรูปทรงภายนอกทั้งหมดของเขานะแต่ผมลองเปิดภายในมาดูนะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไหมนะครับผมตัวเครื่องนะครับเก็บรายละเอียดมาได้ถือว่าโอเคนะผมถือว่าโอเคเลยนะครับภายในถือว่าก็ไม่ไม่เลวนะผมว่านะค่อนข้างดีด้วยซ้ำไปนะครับมีจอคอมตรงนั้นด้วยนะครับข้างหลังนะครับมีเกาะนะครับผมแล้วก็มีพวกกระสุนมีมีพวกเอ่อระเบิดแก๊สพวกนี้นะแต่ว่าใช้งานไม่ได้นะเป็น prop นะครับผม ข้างในนะครับผมมี เหมือนโน้ตบุ๊กตรงนั้นด้วยนะครับก็ค่อนข้างเท่นะผมว่าค่อนข้างเท่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวลองเข้าไปนั่งกันหน่อย โอ้เสียงค่อนข้างโอเคนะเออเดี๋ยวผมลองปิดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงกันแบบจริงๆเลยนะเพื่อนนะว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เสียงก็ไม่ได้ลั่นมากนะเพื่อนๆก็โอเคนะถือว่าถือว่าแบบยังมีเสียงนะครับอย่างน้อยๆผมโชคดีตรงที่มันไม่ได้มาเป็นรถไฟฟ้านะครับผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองขับกันหน่อยนะครับดู feeling นะครับ ก็เอาตรงๆเลยนะครับไม่ได้ไม่ค่อยรู้สึกต่างกับ Gauntlet Hellfire สักเท่าไหร่นะครับผมตัวธรรมดานะที่ไม่ใช่ของตำรวจนะครับไม่ค่อยต่างจากตัวนั้นนะครับแต่ตัวนี้มันว้าวตรงที่มันเป็นของตำรวจเท่านั้นเองนะครับผมอ่า เดี๋ยวผมลองกดตัว E ให้ดูนะครับนี่ก็คือการเปิดหวอเองนะครับผมก็ค่อนข้างกระพริบอย่างนี้ก็ค่อนข้างหล่อมากๆนะครับผมว่าถ้าเอาไปแต่งก็น่าจะหล่อกว่านี้อีกพอสมควรนะครับผมอ่าเปิดไฟด้วยก็ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เลยนะสำหรับเจ้า Dodge ตำรวจคันนี้นะครับ อ่าเป็นไงครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวเราไปลองขับแล้วเอา feeling กันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมปิดหวอก่อนนะเดี๋ยวมันจะรำคาญเพื่อนๆนะครับ มาลองดูซิ ข้างในนะครับ ก็ไม่ค่อยต่างนะ ไม่ค่อยต่างกับเจ้า Hellfire เท่าไหร่นะครับ ความเร็วถือว่าไม่แย่นะครับ ไม่แย่อาจจะพอๆกันเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปทดสอบด้วยนะ กับเจ้า Gauntlet Hellfire นะครับ ดูซิว่ามันนะครับผมเจ้า Hellfire ธรรมดากับตัวตำรวจเนี่ย มันต่างกันมากไหมนะครับ อันนี้เอา feeling ตัวนี้ก่อนนะ คือการขับผมว่าเฉยๆนะครับ ไม่ค่อยต่างกับ Gauntlet Hellfire ธรรมดานะ ถ้าในราคา สี่ ล้านนะครับ ผมแนะนำว่าไปซื้อตัว Hellfire ธรรมดาดีกว่านะครับ แต่ถ้าเออเพื่อนๆเงินเหลือแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับผมก็คือซื้อได้นะครับไม่ว่ากันนะ แต่ว่าอันนี้เอาแค่ performance รถก่อนนะครับดูดิไม่ได้ดีไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ class muscle car นะครับ เป็น emergency นั่นเองนะเออมันก็เลยแบบ มันก็เหมือน muscle อะเอาพูดตรงๆนะคันนี้มันเหมือน muscle เลยนะครับ แต่ข้อเสียคือเมื่อเมื่อมันไม่ได้เป็น class muscle นะครับ เวลาผมกด spacebar แล้วก็กด W ไปด้วยปกตินะเป็น class muscle มันจะยกล้อนะครับ แต่อันนี้คือมันไม่ยกนะ ผมบอกก่อนนะมันไม่ยกนะครับ อันนี้ผมเมื่อกี้ผมกดอ่า spacebar ค้างไว้นะครับ แล้วก็ W นะ ไม่ยกล้อนะครับ บอกก่อนนะสำหรับเจ้าเอ่อ Dodge ตำรวจคันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปแต่งกันดีกว่านะครับผม let's go Bravado gauntletinterceptor นั่นเองนะเพื่อนเป็น class Emergency นั่นเองนะครับผมก็เป็น Dodge ตำรวจคันนี้เลยนะครับวันนี้ผมก็จะเปลี่ยนที่นะ นี่คือที่แต่งรถของ ซี อี โอ นะครับ ก็คือที่แต่งรถของตึก ซี อี โอ นั่นแหละนะ ก็ผมบอกก่อนนะครับ ข้อเสียแรกของรถตำรวจนะครับ ที่เข้ามาในเกมนะครับ ถ้าเอ่อตั้งแต่ สอง คันที่แล้วนะครับผมพวก Unmarked Cruiser หรือเอ่อ Le Cruiser นะครับคันนี้ก็เช่นกันนะ ไม่สามารถเอาไปแต่งในอู่ธรรมดาได้นะ เพื่อนๆต้องแต่งในอู่ส่วนตัวนะครับ ก็คือ Auto Shop Agency หรือตึก ซี อี โอ แบบนี้นะครับ หรืออ่าที่แต่งรถ Arena War นะครับ ถึงจะสามารถแต่งรถพวกนี้ได้นะเพื่อนๆ คือมันมันไม่สามารถไปแต่งร้านธรรมดาได้นั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะก็คือมีของแต่งทั้งหมด ยี่สิบสาม ชิ้นนั่นเองนะครับผมเริ่มจาก Armor ผมใส่ไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบรกนะครับผมใส่ไปอันสุดท้ายเลยนะ แล้วก็ bumper นะครับมีค่อนข้างเลือกหลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ผมไม่ไม่ใส่แล้วกันนะครับผมรู้สึกไม่ค่อยต่างอะไรอ่านี่ครับผมมีแบบทรงซิ่งด้วยนะครับผมเป็นบาร์นะครับ แล้วก็ยืดออกมานะครับ ครั้งที่แล้วผมเคยใส่ไปให้ดูแล้วคือมันใช้งานไม่ได้จริงนะครับ ก็เอ่อไม่ใส่แล้วกันนะครับผม Engine นะครับใส่เป็นเลเวลสี่นะครับแน่นอน ท่อนะครับผมก็เอ่อไม่ค่อยต่างนะ เออ นี่เริ่มความต่างแล้วนะครับ มีแค่ประมาณนี้นะ ทรงมีแค่ประมาณนี้นะครับ ผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นของ Tuner นะ ข้างหน้านะครับผมกระจังหน้านะ โอ้โห ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงอยู่นิดหน่อยนะครับ ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงอยู่นิดหน่อยให้มันดูดุดันก็ยังทำได้นะครับ ผมใส่เป็นอันนี้นะครับ โอเค อ่า ใส่เป็น lower กันตรงแถวข้างหน้านะครับ ตรงไฟหน้านะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับจะเลือกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผม อื ผมไม่ใส่แล้วกันนะ ผมว่าให้มันดูแบบนี้ไว้ ผมว่ามันดูดุดันกว่านะครับ อ่า อันนี้เป็น hood นะครับ โอ้ เมื่อกี้เลือกอันสุดท้ายไปแล้วนะ hood นะครับผมก็ ไม่ค่อยต่างจากตัว muscle นะ อ่า ไม่ค่อยต่างจากพวก muscle car เท่าไหร่นะครับผม ก็มีตัวเลือกค่อนข้างอยู่พอสมควรนะครับ แต่ผมก็จะไม่ให้มันเป็นแบบนั้นนะ ผมก็จะใส่เป็นอันนี้นะครับ ให้มันแบบยังดูเรียบๆไว้นะ ให้มันเป็นทรงตำรวจไว้นะ โอเค ไฟนะ ผมใส่เป็นซีนอนไปนะครับ อ่า จะบอกนิดนึงนะ เมื่อกี้นะ คือใส่ไฟใต้ท้องรถไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีไฟใต้ท้องรถให้ใส่นะครับผม ห้ามใส่นะครับ โอเค แล้วก็เลือกลายนะครับ เขาจะเลือกลายมาให้เราอยู่แล้วนะ เป็น แอล เอส พี ดี ตัวปกตินะครับ เราสามารถเปลี่ยนลายได้นั่นเองนะ มีลายทั้งหมด ยี่สิบสาม ลายเลยทีเดียวนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชื่นชอบ ใส่เป็นลายซิ่งยังได้เลยนะเพื่อนๆ สำหรับ เอ่อ เจ้า Dodge ตำรวจนะครับ อ่า หรือจะเอาออกนะครับผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะ เพื่อนๆแบบอาจจะไม่ชอบนะ สามารถเอาออกได้นะครับ ถือว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างดีนะ เออ ถือว่าในเกมในช่วงหลังนี่ทำมาดีแบบ เออ ดีจริงๆนะเพื่อนๆนะ เออ นะครับ ค่อนข้างจะชื่นชอบเลยทีเดียวนะ โอ้โห ใส่เป็นอันไหนดีเนี่ย โอ้โห มันมีแบบ มันก็สวยนะ จริงๆของเราของตำรวจมันก็สวยอยู่แล้วนะครับ ผมใส่เป็น เอ่อ อันนี้แล้วกันนะครับ Los Santos นะครับ County นะ โอเค ข้างบนนะครับผมน่า อ่า อ๋อ เป็นอันนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคล้ายๆพวก Land Cruiser เลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใส่นะ อ่า ใส่เยอะๆมันก็จะดูเลอะๆเทอะๆหน่อยนะครับ แต่ผมก็จะใส่ไปนะครับ ใส่เป็นอันสุดท้ายไปเลยนะ ใส่เพื่อนๆดูไปเลยนะครับ โอเค ตรงนี้นะเป็นเหมือนแบบ เอ่อ กระจกนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนหวอนะ อันนี้เหมือนเหมือนหวอนะครับ ผมว่านะ เหมือนเหมือนหวอนะ ไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนไฟนะครับที่ส่องไปข้างหน้าอีกทีนะครับ เออ อันนี้เป็น เป็นเหมือนแบบมีหูออกมานะ ผมก็ไม่ใส่แล้วกันนะฮะ เอ่อ อันนี้ผมไม่ใส่แล้วกันนะครับ มันดูอย่างไรไม่รู้นะครับ แล้วก็หวอข้างบนนะครับ ผมสามารถเลือกได้นะ แต่หวอเริ่มต้นนะครับ จะเป็นอันที่สองแบบนี้เลยนะครับ ก็จะดูทันสมัยขึ้นมานิดนึงจากปกตินะ อันนี้จะเป็นปกตินะครับ อันนี้ดูทันสมัยขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะแล้วแต่เพื่อนๆแล้วนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะ ผมก็จะใส่เป็นของแบบอันนี้แล้วกันที่มันดั้งเดิมไปกับรถนะครับ อ่า อันที่สี่นะครับผมก็คือตรงกระจังนะครับผม เป็นเหมือนตัวกันชนนะ เออ เป็นตัวกันชนนะครับผมข้างหน้านะฮะ ผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ
Making decisions is stressful.
โอเค อันนี้เป็นข้างหลังนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะ จะเอามีไฟไหมนะครับ หรือเอาแบบไม่มีนะครับ ผมก็จะเอาแบบนี้ไว้นะ ครับ
At her now.
โอเค สีนะครับผม ผมก็จะไม่อยากเปลี่ยนแล้วกัน ผมอยากให้มันเป็น Dodge ตำรวจไว้นะครับผมก็จะใส่เป็นสีดำเลยนะครับ
She look pretty.
แบบดูดุดันไปเลยนะครับ สำหรับเจ้า Dodge ตำรวจของผมนะครับ
Bodywork to match the driver.
แน่นอนนะฮะ แล้วก็เอ่อตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นบาร์ข้างในแล้วก็เอ่อเปลี่ยนเบาะไปด้วยนั่นเองนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแค่บาร์นะครับ เปลี่ยนเบาะไปด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยนะครับ ผมเลือกเป็นประมาณอันนี้แล้วกันให้มันพอดีกับหัวดีนะ
Baby's all grown up.
เอ อ roof นะครับผมข้างบนนะครับให้เป็นคาร์บอนทำได้นะแต่ผมไม่ใส่นะครับ skirt นะครับ ก็ไม่ค่อยมีความต่างก็ใส่ไปนะ ครับ
Looks almost as good as
สปอยเลอร์นะครับ โอ้โหสปอยเลอร์มีทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นเลยนะครับ สามารถใส่แบบทรงสูงทรงต่ำนี่คือได้หมดนะครับ ก็โอเคนะ ถือว่าเขาทำมาได้โอเคดีนะครับ โอ้เป็นอันใหญ่ก็ทำได้นะครับ อ๋อมันดูดุดันเลยนะ ผมว่ามันดูดุดันเลยนะ เออว่าประมาณ ผมใช้ wing ใหญ่ๆเลยกันเป็น high level wing เลยนะครับ
Stuff.
โอเค suspension นะครับ ใส่ได้แค่ระดับสปอร์ตนะครับ แต่ก็โอเคนะ สปอร์ตก็โอเคนะครับผม เกียร์นะครับผมใส่ได้ประมาณ race นะครับ ก็จะใส่ไปนะครับผมเทอร์โบนะครับห้าหมื่นเราก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ล้อนะครับ สามารถเปลี่ยนล้อได้นะครับเพื่อนๆอ่านี่ ผมใส่เป็นล้ออันนี้แล้วกัน บี บี เอส นะครับ เพราะผมเพิ่งเก็บเลเวลของ แอล เอส ครบนะครับผมก็ใส่คันนี้ไปเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปขอซื้อคนอื่นเขาแล้วนะ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ โอเค หน้ายางนะครับผมสามารถเลือกได้นะ เออผมก็จะไม่เลือกแล้วกันนะครับผมยางกันกระสุนผมก็จะใส่ไปนะครับ แล้วก็ smoke นะครับใส่เป็นแดงนะครับผมน้ำเงินแล้วก็ขาวไปนะครับ เป็นสีครูผมนั่นเองนะ แล้วก็เอ่อกระจกนะครับ ผมก็จะใสๆอย่างนี้แล้วกันนะ ให้มันดูเฟี้ยวไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวค่าของแต่งต่างๆ ค่ารถค่ารถต่างๆ ผมจะรวมไว้ให้ตรงนี้นะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเราลงมาดูกันหน่อยนะ ผมว่ารถเราเป็นยังไงนะครับ นี่นะจอดไว้เลยนะสตาร์ทไว้อย่างนี้เลยนะ โคตรเท่เลยนะเพื่อนผมว่าโคตรเท่เลยอะนะครับ เออผมว่ามันเท่ดีอะ มันดูดุดันขึ้นเลยนะครับผมแบบสีที่ใส่ไปด้วยนะครับล้อนะครับ ให้มันดูแบบอินดี้นิดนึงไม่อยากเหมือนใครนะครับ ก็ดูดุดันนิดนึงนะเออเราจะไม่เห็นว่าว่า Police ไปแล้วนะครับ มันก็จะแบบแฝงลงไปกับสีไปแล้วนะ เออเดี๋ยวเห็นปะมีความว่า Police เล็กๆน้อยๆนะครับผมแบบเอ่อแอบแอบไว้นะครับ โอเคว่าโคตรหล่อเลยโคตรซิ่งเลยนะครับไปผมว่าเราไปซิ่งกันดีกว่าเพราะไปดูความเร็วรถด้วยนะครับผม let's go เดี๋ยวผมตอนนี้เราออกจากตึกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหเห็นเห็นเลยนะครับ speed ต้นทำได้ค่อนข้างจะดีขึ้นนะ ค่อนข้างดีขึ้นเลยนะครับ ผมว่าขับดีขึ้นกว่าตอนเดิมๆอยู่พอสมควรนะครับ ตอนเดิมๆผมว่าแย่ ผมว่าไปทางค่อนข้างแย่นะสำหรับผมนะ ไปทางค่อนข้างแย่ มันสวนทางกับความเร็วมากๆ ความเร็วทำได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะเออทำได้ดีขึ้นนะครับผม การเลี้ยวการอะไรถือว่าไม่ลำบากนะครับ เดี๋ยวเราลองเลี้ยวแรงๆดูนะครับ อ๋อ จะต้องมีการแตะเบรกนะครับ ไม่สามารถเลี้ยวแบบตรงๆได้ ผมอาจจะเลี้ยวไม่ได้ไม่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ใช้วงกว้างค่อนข้างกว้างนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะ แบบยางมัน เอ่อ แม็ก ล้อนะครับผม มันไม่ได้หมุนไปแบบตามที่ เอ่อ เราคิดเสมอนะครับผม รถมันไม่ได้เกาะถนนแบบเหมือนพวกขับสี่ขนาดนั้นนะครับ โอ้ยแต่ว่าผมว่าใช้ได้แล้วโอ้ยแค่นี้ก็โอเคนะ นี่อันนี้เปิดหวอมากขึ้นนะครับดูดิเป็นไงโอ้ความหล่อนี่มาเต็มนะครับยิ่งกลางคืนนี่โคตรหล่อนะครับ แล้วข้อดีของรถตำรวจนะครับเวลาเราขับเปิดหวอนะครับก็คือ เอ็น พี ซี นี่มันหลบให้เลยนะครับหรือบางครั้งมันหยุดเลยนะครับก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับแต่ผมบอกเลยคันนี้โคตรหล่อนะครับ โอ้โห ผมให้ถ้าความหล่อนะเอาไปเลยนะครับสิบเต็มสิบนะครับสำหรับเจ้า Dodge ตำรวจนะครับถ้าเอ่อถ้าการขับขี่นะครับผมให้ไปที่ประมาณแปดเต็มสิบแล้วกันนะครับถ้าเทียบกับราคาที่เขาเอ่อตั้งไว้นะครับผมว่าสี่ล้านค่อนข้างจะราคาสูงนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราพาไป test รถกับ The Gang เราดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค let's go
ล้อหรือหน้า
ใช่ใช่ล้อหน้าเอ้ยเอ้ยข้อหน้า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 ทวิตเตอร์หน้า
เตรียมตัวเลย
อืม ยกล้อไหมอ่ะออกตัว
อ่าเดี๋ยวรอบแรกเราเอา W ธรรมดาก่อนเดี๋ยว
ไม่ยกใช่ไหม
W ธรรมดาใช่ไหม
อ่า W W ไปเฉยๆเลยอ่ะ
มีธรรมดามีธรรมดาไม่ต้องไม่ต้อง burn ไม่ต้อง burn โบ๊มโบ๊มไม่ต้อง
สาม
burn
โอเคพี่
สอง หนึ่ง ไป เฮ้ยมันแรงไว้นั่นน่ะ
ไฟฟ้าพี่
มันเร็วต้นไงไฟฟ้า
มันเร็วต้นพี่ แต่พอต้นตอนไปไง
แล้วทำไมเมื่อกี้มันแรงกับผมได้ไงวะ
เขาไม่โลกินแล้วกินแล้วเนี่ย
แต่งเต็มไม่ใส่ของแต่งอื่นอ่ะเอาของแต่งอื่นออกหมดเลย
ดูไว้ครับรถใหม่พลังคาบูขวามือล้อม่วงกำลังแซงครับผม
เฮ้ยแล้วทำไมผมช้าสุดได้ยังไง
แดกผมแดกว่ะ
แดก
เฮ้ยเมื่อกี้ใครชนะ
คิว
เอส ที
บอกเลยบอกเลยนะ
เอส อาร์ ที เหรอ
บาบาโด เอส ที เอ็กซ์
เอ ที เอ็กซ์
เหรอ
เออ
เอ ที เอ็กซ์ เร็วอยู่แล้ว
ไม่ใช่รถผมด้วย
ถ้าทางยาวออกว่า
มารอบนี้รอบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ spacebar รอบนี้ spacebar
เดี๋ยวผมจะจอดยังไงให้มันพอดีช่องก่อนพี่
ยกล้อ
ไม่คือฟาคายเฟวิกอ่ะมันยกล้อไม่ได้ อีเวนซี่ยกล้อไม่ได้
อ่ะเตรียมตัวนะ
บัฟเฟิลมันจะเสียเปรียบ
พยางโต๊ดโอเค
อันนี้ออกไปยกล้อใช่ไหมเนี่ย
ยกล้อยกล้อสอง
ออก ยกล้อ
สาม เฮ้ยของกูยกไม่ได้
ไปแล้ว
ยกยาวเลย
พลังคาบูครับผม
เฮ้ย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  ทำไมรถมันบูทงั้นวะ
เฮ้ยทำไมรถกูช้าสุดเลยกูเจ๋งเต็มวะเนี่ย
เออไฟท้ายสวยป่ะพี่
เฮ้ย
กูโดนพี่รุดบังทางไอ้เหี้ย
แต่ว่าตำรวจมันก็ตามมาเรื่อยๆนะ
ผมช้าสุดว่ะ
แต่ Dodge ตำรวจไหลปลายมากเลยนะ
เออ
ตามมาเรื่อยๆนะ
ทางยาว
ไม่ไหล
มันคล้ายๆเฮล
ทางยาวป่ะเมืองบนเมืองบน
เอ้ยไม่ใช่
เราทำอะไรมาหรือเปล่าแต่งครบเปล่า ครบแต่งหรือเปล่าครบแต่งว่าแต่งครบเปล่า
ครบอยู่นะแต่งครบนะ
อ่ะเดี๋ยวแต่งให้ใหม่ลงมาลงมาแต่งให้ใหม่
แต่
พี่หรือจะลองหรือพี่จะลองเปลี่ยนเปลี่ยนคนขับ
เออ
เปลี่ยนคันไหมเปลี่ยนคันไหมเปลี่ยนคันไหม
ในสองคันนี้คันไหนก็ได้
เออคันนู้นอ่ะคันดำอ่ะ
คันขาวคันดำ
เปิดวออยู่
ไฟฟ้ามอเตอร์มันตันไง มอเตอร์ตัน
รอบรอบรอบนี้รอบนี้ฟรีล้อฟรีล้อฟรีล้อ หนึ่ง สอง สาม เออแต่ของมิกกี้แม่งแรงกว่าจริงว่ะเห็นปะ
กูไม่เข้าใจ
เออดูดิอ่ะเออผมขับเนี่ยแล้วแซงคนหนึ่งเขาด้วยเนี่ย
เออ
ไอ้ทางขวามาไงวะน่ะ
เอทีเอ็ก
เฮ้ยเอาอ่ะน้องเอาอ่ะน้องจับเอาอ่ะน้องไอ้น้อง
ไม่จู่ๆก็แรงขึ้นนิดนึงวะ
เฮ้ยแล้วพี่มันแรงอะน้องโอ้โห
เออ
ไม่ผมว่ารถมันเกาะกลุ่มมากกว่า
โอ้โห
กูคั่วของแต่งกันแหละ
เดี๋ยวไปที่รถเลยล่ะรถกูไม่แต่งเฮียมาวะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่งกันแหละ
เดี๋ยววิ่งอะไรต่อพี่เดี๋ยวผมจะไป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 ข้างนอกแป๊บนึงเอาของแป๊บนึง
ได้ได้
ดูจ่ามันแต่งแต่งเต็มหมดทุกอย่างเลยเฮีย
ไปกันก่อนดีกว่างั้น
น่าจะเป็นพวงลุงอ่างหวาน
อ่ะเต็มตัวเดี๋ยวเอาไปตามทางเลยนะตามทางแบบอันนี้ไปเลยสามสองหนึ่ง
ไปเลยไปเลย
ไปจ้าไปจ้า
ซ่อมให้โต๊ะมันก่อนอย่าโต๊ะมันมาที่หลัง
ไปเลย
โต๊ะ
อ่ะแล้วตอนออกนี่ก็คือรอประตู
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยเออแบบมันมาได้ไปช้าตรงนั้นแหละดีแล้ว รอใจในชีวิตหน่อย
รอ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 บรรทุก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชุมชนแออัด
เออัดครับผม
เตรียมเลย
เออัด
คนมาที่หลักแม่งรอดีกว่า
เพราะว่าคนตรงกลางร้อนนะทำอะไรไม่ได้โดนแล้วแถมยังโดนชนอีกต่างหาก
เฮ้ยเฮ้ยไม่โอ้โหรถกูเสียหลัก
ขบอยบีซีนะฮะ
แต่เอาจริงข้อสังเกตคันนี้ชาร์จอยู่นี่คุ้มง่ายกว่ากว่ากว่าเฮลไฟธรรมดา
เรียบร้อย
ใช่ใช่เพราะมันคนละ
ผมชนตาพี่เลย
อ๋ออ๋อเฮียแหกกันตรงนี้แหละเอา
โอ้โหออกไม่ได้ติดหลัก
เอาวิกตอเรียเดี๋ยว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 ตัดหน้ามอเตอร์ตันแล้วอ่ะตอนเนี้ย
มอเตอร์ไฟฟ้าตันหรือไม่รู้มอเตอร์ไฟฟ้า
มอเตอร์ตันปกติมีแต่น้ำตันมอเตอร์ตัน
เดี๋ยว วี แปดกำลังตามพี่ วี แปด
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยไปแล้ววิทยาแล้ว
ใครตามมาน่ะ
เอ๊ะคาเมโลมาแล้ว
ไม่ทันหรอกคิว
คาเมโลน้ำแซงคาเมโลได้ป่ะพี่
ไฟฟ้ามอเตอร์มันตันแล้วมอเตอร์มันตันเร็ว
เฮ้ยเสียงไม่ขึ้นจริงว่ะมันค่อยๆห่างไปแล้วว่ะแล้วมันหอยมิกกี้มันแรงจังวะ
พี่สาวเสร็จนี้พี่ต้องเช็ค
ไม่รู้
แล้วรถกูไม่แบบไปซื้อไปซื้ออะไรที่ไหนมาเนี่ย
เช็คกง
เจ้าของเจ้าของอู่แม่งยอมไหมเอากูซะแล้ว
มันเอาเครื่อง V V V ห้าหรือเปล่า
วี อาร์ หก หรือเปล่า วี อาร์ หก วี อาร์ เอ็ก หรือเปล่า วี อาร์ เอ็ก
วี อาร์ เอ็ก
เฮ้ยแม่งรถแม่งหลบมาโดนกู
หรือมีเครื่องเรียว วี เจ็ดมั้ยเนี่ย
เฮ้ยแม่งของมิกกี้มันแรงยังวะทำไมของผมช้ากว่าได้ไงวะ
เอาเคนขับพลาดเหรอ
พลาดพลาดยับยับเลย
ถอดประตูประตูออกได้ไหมเนี่ย
กำลังกำลังมาว่ะวงกำลังมาว่ะ
ผมแม่งร้อยเจ็ดสิบแล้วเนี่ยในเข็มไม้อะในรถอะ
เฮ้ยทำไมบิวยังแรงกว่าผมอีกอะคิดดูดิไม่ ไอ้ดอกตำรวจ
หลายยาว
แพ้ทุกคนเลยว่ะหรือว่าต้องเปิดบอลอะไรอย่างเงี้ยแรงขึ้นวะ
ไม่เกี่ยว
เปิดบอกรถ เอ็น พี ซี ไม่ขับหลบ
ไม่เกี่ยว
เปิดบอกให้รถ เอ็น พี ซี ขับหลบ
เอ้ยแม่งอย่างช้าเลยโอ้โนโดมิเนเตอร์ จี ที ยังแทงเลยอ่ะโอ้ไอ้นี่มันไม่ top speed เท่า
แล้วของคิว
ไอ้นี่มันไม่ top speed เท่า Hellfire หรอวะปกติ Hellfire รอบยิ่งรอบปลายมันยิ่งแรงนะไม่แรงเลยอะ
แรงกว่าคือเวอร์จิโร่เวอร์จิโร่แรงกว่าอยู่แล้ว
คาเมโร่อ่ะ
อืม
ผมไม่รู้ว่าในในเข็มไมล์ในในรถนี่มันสองร้อยหรือร้อยเจ็ดสิบเนี่ยที่ผมกำลังมองอยู่เนี่ย
เอ่อเชื่อถือไม่ได้
เชื่อถือไม่ได้
ราคามันเชื่อถือไม่ได้
แต่ที่แต่ที่เชื่อถือได้คือห่างจากผมเป็นกิโลแล้ว อันนี้เชื่อถือได้แน่นอน
เอาพิศาจโดนบิวนำแล้ว
ไปไหนกันหมดแล้วครับ
แม่งแบบอย่างช้าเลยอ่ะ
ไปไปเราโต๊ะขับตามมาเลยโต๊ะขับตามมาเลยขับตามมาเลย
ไม่ไหวว่ะเฮีย Dodge กูไปทำอะไรมาเนี่ย
ฝนตกด้วยไอ้เหี้ย
โดนอะไรมาวะเดี๋ยวข้างบนบอกว่าข้างบนแม่งหนัก
เออเออ
ผมว่าข้างบนผมว่าข้างบนว่ะ
นี่ไม่ได้เอาเอาอะไรแต่งเลยเอาออกหมดเลยทุกอย่าง
เออเอาหวอออกดีกว่าอากาศ
ทั้งวอทั้งเสาอากาศ
อย่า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 หาผมแรงนะพี่เอามันมีเอาอีกเอาอีกอย่างหนึ่งออกครับพี่
เอาเลย
แต่งแบบ undercover
เอาพี่ออกจากรถ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เคนมันยังแซงผมเลยเนี่ย
โอ้
สปอยเลอร์พี่
ไม่รอไม่รอคาบูเลยอ่ะ
เอ้ยมันเป็นที่สปอยเลอร์ป่าวะ
สปอยเลอร์พี่อ่ะ
วีแปดคาบู
พี่ไม่แต่งเอาสปอยเลอร์เหรอ
สามติดสปอยเลอร์แต่ผมก็ใส่สปอยเลอร์แล้วสปอยเลอร์เล็กอะมันสปอยเลอร์แหละ
ใส่แต่ ducktail
เออใส่ ducktail
เฮ้ยไม่
ขึ้นเป็น wing ใหญ่
ว่าไปที่สปอยเลอร์ชัวร์เชื่อผมดิ
คิวถึงก่อนแล้วผมที่สองจ้า
หลบได้ไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยจู่ๆจู่ๆประชาชนเลี้ยวมาชน
ผมที่สาม
โอ้
คาเมโล
ว่า
คาเมโลที่สามคาเมโลที่สาม
ใครที่หนึ่ง
ที่สี่
ที่หนึ่งคิวใช่ไหม
ใช่ใช่คิวคิวที่หนึ่งผมสอง
อย่าบอกบอกเลยว่า
ผมที่สามผมที่สามผม
อย่าไปซื้อ Dodge ตำรวจยานี่ครับผม
คาเมโลที่สาม
เอ้ยอยู่ด้วยความคุณขับหรือเปล่า
ผมที่สี่
มีคาราเมล
ลองในสนามว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยอ่า
โอเค
เพราะเพราะเพราะยังไงอันเนี้ยตอนที่เรากดเริ่มเวลาไปแล้วมันจะเป็น passive mode เราเราจะเราจะไม่ชนกันอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มไปก่อน
เออทำไมผมยังแปะอยู่เนี่ย
ไปยังโอเคใครเข้าเวลาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ยอมดีครับ
มาไปออกไปค่อยๆไล่ไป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 กด E แล้วไปเลยกด E แล้วไปเลยกด E แล้วไปเลย
ทำอะไรกันวะ
ทำคลิปรีวิวรถกันอยู่พี่
ไม่ให้มาทางนี้นี่
รีวิวรถรีวิวรถ
โหทาง
บูมแบ๊
ไม่น่าเอามาใช้อะพี่ใช้ผิดประเภทอะรถอะ
โอเค
จอดนิ่งๆเคนจอดนิ่งๆ
รถรถเข้าไม่ได้
ทำไมอะ
นั่นไงครับเรียบร้อยอืม
เฮ้ยเป็นเป็นเป็นเทวดาตัวน้อยแล้วอ่ะ
เอามันค่อนข้างกันหน่อยมันก็ได้อะที่แบบยุคใหม่ๆหน่อย
ดีคิ
คาบูสำลักน้ำอ่ะพี่สาฝนตกอ่ะ
สำนักน้ำสำนักสำนักน้
โอ้อากาศร้อน
โอ้ เบรกไม่อยู่ไอ้เหี้ย
ทางไหนวะเนี่ยเฮ้ย
อ่ะไม่ถึงจะไม่ให้รัดก็เถอะแต่ว่าทะลุทางลงมาก็ต้องรัดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามธรรมดาเลย
อ๋อพี่ไอมา คุณแม่มา
มีแต่คนตก
พี่ไม่รู้คุณแม่มา
ำเออสวัสดีคุณแม่
แม่มา
มีแต่คนตกนะ
โบมอย่าอย่าพาพี่เสียวขอร้อง
แม่งเอ้ยเหยียบอย่างเดียวไม่ได้ดูทางเลย
หล่อเหี้ยตกอีกแล้ว เบรกไม่อยู่
ลืมเอาผ้าเบรกมา
ตกด้วยแหละ
ทางโคตรสุดยอดเลยใช้รถผิดเพศมาก
เอ บี ซี
เออเบรกเบรก
พลาดนี่จุ่มน้ำเลยนะพี่
นาทีสี่สิบแล้วเนี่ยอีกตั้งสองจุดเจ็ดโล
ตกน้ำเบรกเบรกเกือบตกน้ำ
ผมบอกเลยนะไอ้ด่านนี้นะยังไงก็ต้องรักไก่นี่ไม่งั้นแม่งไม่รอดหรอกถ้าถ้าเทียบถ้าเทียบเวลาที่มันจะได้นะ
ไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์สี่ล้อเลยกูชนปิวเนี่ยขับกลางถนนเอ้ยแม่งก็เหยียบหลุมน้ำนี่หมุนเลย
รัดไก่มากด่านเนี้ยจะเอาแบบได้เต็ม
โอ้โหสองนาทีสิบห้าเกิน
เลยสองนาทีสิบห้าไปแล้ว
ไม่ถ้าขับดีๆแบบรักถ้าขับดีๆรักไก่นี่มีสิทธิ์ลุ้นแบบทันอยู่นะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นเนินตรงนั้นอีกเบรกไม่อยู่
โอ้โหผมโดนชนเสาหมุนติ้วตรงนี้
โอ้ยเหี้ยโอ้ เอ็น พี ซี
สองสี่หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด
สองจุดสามศูนย์วิ
เฮ้ย เอ็น พี ซี
เจ็ด
อ่ามีใครมีใครอีกไหม
โอ้ เอ็น พี ซี โอ้
เอ็น พี ซี ขวางเท้า
เหี้ย
วิรุธเอ้ยร้อย อี วี สวย
สามนาทีสองวิ
สามนาทีสองวิ
โอ้โหตัวสะพานนี่มันอะไรครับเนี่ย
สามนาทีเฮ้ยสามนาทีเป๊ะเลยเลยเร็ววิรุธหน่อยนึงเฮ้ยเฮ้ยกระโดดเข้าเฮ้ยสองนาทีจุดห้าสี่โอ้โห
ไม่คือกูกูมาผิดทางไอ้เหี้ยลืมดู
มานี่ของใคร
โอ้ถ้า เอ็น พี ซี ไม่ชนนะ
ของโต๊ด เท่าไหร่อ่ะ
สามยี่สิบเจ็ด
เออ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ถึงดิ
โอ้โห
ไปเข้าจุดดาไปเข้าจุดดาโอ้โหเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อย
สามยี่สิบเจ็ด
สิบวิ
บูมเข้าจุดไปบูมบูม
จุดเหลืองจุดเหลืองจุดเหลือง
โอเคเรื่อง
สามสาม
โอ้โหช้ากว่านี้นะ
แต่ละคนแม่งลืมยังเหลือใครวะไม่เหลือใช่ไหม
พอดีพอดีว่าโลกกับทางหน่อยโลกกับทางอยู่
เอ้ยไม่คินไม่ช้ายังอ่ะคินทำอะไรมา
มีปัญหาอยู่
บอดบอดบอดกระทาง
เฮ้ยแม่งแบบ
เป็นไอ้นี่
การการที่
เฉย
ผมบอกเลยนะถ้าเราวิ่งตามทางนะแม่งไม่มีทางเลยต้องแม่งลักไก่ไอ้ด่านห้าเนี่ยไอ้ด่าน
จังหวะลงเขาอะต้องรัด
ผมว่าต้องรัดแล้วแล้วก็ต้องฉากขึ้นนะจริงๆมันรัดได้เราต้องรัดนะไอ้ต้องฉากขึ้นตอนแรกสุดเลยผมว่ารัดได้ควรรัดไม่งั้นแม่งไม่ทันว่ะยังพลาดเวลาไปอีกอ่ะอ่ะโอเควันนี้ก็สรุปเลยแล้วกันนะผมบอกเลยว่าไอ้ Dodge ตำรวจนี่ก็เอาไปเอ่อสำหรับผมแล้วกันเอาไปแปดเต็มสิบแล้วกันคนอื่นมีความคิดเห็นยังไงไหมที่ลองขับกันมาแล้ว
ขับแอคครับ
ขับแอค
ไว้แอคไว้แอค
เออหลักหลักๆแม่งมันได้แค่นั้นจริงๆเพราะราคาจริงๆถ้าเทียบกับ muscle car ด้วยกันราคามัน
ลด
มันโดด
ราคา
ราคามันโดดอ่ะ
โดดเยอะมาก
ราคาห้าล้านรวมภาพเหมือนราคาแปดแสนครับ
เออมันผมรู้สึกว่าราคามันโดดไปหน่อยมันได้แค่ความสวยเหมือนกับ Hellcat นั่นแหละแต่ Hellcat ผมว่าดีกว่าตามความรู้สึกผมนะมันยกล้อได้ไงอันนี้มันยกล้อไม่ได้ด้วยซื้อรถระดับสี่ล้านมานี่
เป็นอันนี้ขาด emergency
เออก็รู้สึกว่าเออไปไปซื้อ Dominator ตัวธรรมดาขับดีกว่าครับขโมย พี ซี ขับดีกว่า
เนี่ย Dominator คันแดง
ตัวบักเนี่ยแล้วตัวบัก
โอ้ยโอ้
หรือไม่ก็เอ่อไปรับไปรับรถฟรีของ Dominator กันดีกว่านะครับสำหรับคนที่ซื้อพรีเมียมนะครับผม
ยุบเลย ยุบเลยกาวรถกู
โอเคผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้า Dodge ตำรวจคันใหม่นะครับใครที่อยากได้นะครับก็ไปซื้อกันได้นะเพื่อนสำหรับผมนะผมให้คะแนนไปที่ความสวยอย่างที่ผมบอกนะครับผมให้ไปที่สิบเต็มสิบนะครับแต่ถ้าความแบบเอาโดยรวมๆนะครับไม่ว่าจะการขับขี่ความเร็วของเขาที่เอาได้กับราคานะครับผมให้ไปแปดเต็มสิบนะครับที่ให้แปดถึงขั้นแปดเต็มสิบเลยเนี่ยเพราะว่าหลักๆมันคือความสวยล้วนๆนะครับอย่างอื่นเนี่ยผมมองว่าเฉยๆมากๆนะครับทั้งความเร็วนะครับการขับขี่นะครับถือว่ารถระดับสี่ล้านนะทำได้แค่นี้ผมถือว่าแบบมันน้อยไปหน่อยนี่ครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ